ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Solo Leveling วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสรุปหลังจากที่ผมได้ทำการเล่นเกมนี้จนจบแล้วนะครับ คือผมได้ทำการปลดล็อกทุกคอนเทนต์ในเกมเป็นที่เรียบร้อย และผมก็จะมาสรุปให้ดูว่าตัวละครที่มันเก่งมากๆเลยนะครับในการเอาไว้เล่นคอนเทนต์ End Game เนี่ยมันมีตัวละครธาตุอะไรบ้างแล้วก็อาวุธอะไรบ้างนะ เราจะได้ทำการวางแผนปั้นหรือว่าวางแผนในการดันค่าพลังตัวละครตัวเหล่านั้นเนี่ยเอาไว้เนิ่นๆนะครับในการมาลงเล่นคอนเทนต์ End Game ก็ตอนนี้คอนเทนต์ End Game ที่ปลดล็อกมาเนี่ยก็จะมีตามนี้นะครับ มีดัน artifact ดันในการฟาร์มหาเครื่องประดับ สมรภูมิแห่งเวลานะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ในการเอาไว้เล่นเพื่อรับของรางวัล และก็โหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมดอำนาจแห่งความพินาศนะ โหมดนี้จะปลดล็อกหลังจากที่เราเนี่ยทำการเคลียร์ในเรื่อง chapter ที่ 14 จบเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะสามารถมาทำการเล่นโหมดนี้ได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าในช่วง End Game หลังจากที่เราเนี่ยทำการเคลียร์ในเรื่องอะไรหมดเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวไหนที่จะสามารถทำการลงเล่นในคอนเทนต์ End Game ได้หลายโหมดที่สุด ผมจะขอเริ่มกันที่ธาตุน้ำแล้วกันนะครับกับตัวละครอย่างซอจีอูแล้วก็อาวุธอย่างกิมมัวอันนี้นะ ผมจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าใครที่มีกิมมัวธาตุน้ำแล้วก็ตัวละครธาตุน้ำที่เป็นระดับ SSR เนี่ยคุณเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ End Game ตัวละครธาตุน้ำแล้วก็กิมมัวสามารถนำไปเล่นได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ คือมีโหมดให้เล่นค่อนข้างหลากหลายมากๆในช่วง End Game เพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยเป็นธาตุที่ชนะทางหลายดันเลย เริ่มกันที่ดันแรกก็จะเป็นอำนาจแห่งความพินาศนะครับ อันนี้จะเป็นดันที่ปลดล็อกมาใหม่นะ โหมดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดให้เราทำการเข้าไปโจมตีบังกรตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้บังกรตัวนี้เนี่ยมันก็แพ้ทางธาตุน้ำพอดีด้วย ถ้าเราเอาธาตุน้ำไปตีแล้วก็ใช้อาวุธกิมมัวเนี่ยก็จะสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น 150% ส่วนโหมดในการเล่นของดันนี้เนี่ยผมกดเข้าไปดูไม่ได้นะครับเพราะผมได้ทำการเล่นแล้วก็กดบันทึกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันจะเป็นโหมดเวลาที่เราไปเล่นใน gate นะครับคือมันจะทำการให้ตัวละครเราแล้วก็ hunter 3ตัวเนี่ยมาช่วยกันลุมสู้กับบอสนะเพราะงั้นเราก็จะไม่สามารถทำการกด skill 1 2 3 ในการเรียก hunter นะครับออกมาทำการปล่อย skill ได้ คือมันจะทำการนัวใส่แขนบอสอะครับพอเราตีแขนบอสล้มปุ๊บบอสมันก็จะร่วงลงมาให้เราสามารถทำ damage ได้นั่นเอง ตรงนี้ใครที่มี hunter ธาตุน้ำแล้วก็มีกิมมัวเนี่ยก็น่าจะช่วยเราสามารถทำการล้มแขนบอสได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าถามว่ามันจะเป็นขนาดนั้นไหมที่เราต้องปั้นตัวละครธาตุน้ำแล้วก็กิมมัวในการมาลงเล่นโหมดนี้ ก็บอกได้เลยว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะของรางวัลเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเขาได้อะไรบ้างนะครับก็จะได้เป็นแค่นี้เท่านั้นเองนะ ส่วนคะแนนท้าทายส่วนตัวเนี่ยก็เพียงแค่เราทำคะแนนได้ถึงเพียงแค่ 6 ล้านก็สามารถทำการรับของรางวัลได้ทั้งหมดแล้วนะ ซึ่ง 6 ล้านนี้เนี่ยผมก็เล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับเข้าไปเล่นโดยที่ผมเนี่ยใช้เป็นทีมนี้นะ ก็จะมีตัวละครที่เลเวล1อยู่ด้วยตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวละครอย่างน้องอีโบลาตัวนี้นะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวละครที่ผมใส่ไว้ในการเอาไว้ตีบอสนะครับคือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำการลงเล่นโหมดนี้แบบจริงๆจังๆอะครับเล่นแบบขำๆเพื่อที่จะมาศึกษาระบบก่อนนะ แต่กลับกลายเป็นว่าพอกดบันทึกแล้วก็ไม่สามารถทำการลงเล่นต่อได้ในวันนี้แล้วนั่นเองนะครับ อาวุธอะไรต่างๆ ก็จะเป็นตามนี้นะ ไม่ได้ใช้อาวุธกิมมัวด้วยนะครับ แต่ก็สามารถทำคะแนนได้ถึง 6 ล้านได้แบบสบายๆเลย แต่ก็อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยบอสมันเป็นเพียงแค่ระดับยาก normal เท่านั้นเองนะครับ ถ้าในวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มระดับเป็นระดับ hard ระดับ nightmare ขึ้นมา การที่เราต้องใช้ธาตุที่ชนะทางเนี่ยก็อาจจะจำเป็นมากขึ้นก็ได้ และก็หวังว่าทางเกมเนี่ยถ้ามีการปรับความยากเพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มของรางวัลหน่อยแล้วกันนะ เพราะของรางวัลในการตีบอสตัวนี้เนี่ยเรียกว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลย ก็เดี๋ยวผมทำการรับทั้งหมดแล้วกัน ก็จะได้เพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้เปิดกล่องมาก็ได้เป็นของตามนี้นะ ไปดูคอนเทนต์ต่อไปที่ตัวละครธาตุน้ำหรือว่า hunter ธาตุน้ำสามารถลงได้บ้างนะครับก็จะเป็น dungeon ในการฟาร์ม artifact dungeon นี้นี่เองนะครับเชื่อผมเถอะว่าวันใดวันหนึ่งที่เราทำการเคลียร์ในเรื่องของเกมนี้จนหมดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะเข้าเกมมาก็จะเข้ามาเพื่อทำการฟาร์ม artifact นี่แหละและดันนี้ก็เป็นดันการฟาร์ม artifact ท้ายเกมด้วยนะครับเพราะงั้นดันนี้จะเป็นดันที่ทุกคนได้ลงกันบ่อยแน่ๆและดันนี้มันต้องใช้ธาตุน้ำในการตีเพราะบอสเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับเพราะตัวละครธาตุน้ำที่เป็น hunter เนี่ยก็เลยจำเป็นมากๆเพราะถ้าสมมติว่าเราไม่มีตัวละครอย่างซอจีอูเนี่ยเราก็ต้องไปใช้ตัวละครธาตุน้ำอย่าง 3 ตัวนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งบ้างนะครับเพราะงั้นถ้าเราเลือกได้เนี่ยก็เลือกใช้เป็นตัวละครระดับ SSR ธาตุน้ำตัวนี้จะดีกว่า นอกจากดันในการฟาร์ม artifact แล้วเนี่ยก็ยังมีดันในการฟาร์มหาสร้อยคอแล้วก็ข้อมือตรงนี้ด้วยนะครับที่ตัวละครธาตุน้ำ hunter ธาตุน้ำแล้วก็กิมมัวเนี่ยสามารถนำมาเล่นได้ดีเลยนะครับเพราะว่าบอสในดันนี้เนี่ยมันจะแพ้อยู่2ธาตุด้วยกันหมาตัวแรกมันจะแพ้ธาตุน้ำหมาตัวหนึ่งเนี่ยมันจะแพ้ธาตุไฟนะเพราะกิมมัวกับตัวละคร hunter ธาตุน้ำเนี่ยสามารถนำมาลงเล่นในดันนี้ได้ ซึ่งดันนี้เนี่ยก็เป็นดันในการฟาร์มหาเครื่องประดับท้ายเกมเหมือนกัน และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเพราะว่าตรงสมรภูมิแห่งเวลาตรงนี้เนี่ยตัวละครธาตุน้ำก็สามารถมาทำการเล่นได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่ชนะทางไอตัวแมงมุมตัวนี้พอบอสตัวที่2เนี่ยมันจะเป็นบอสหมาไฟ 3 หัวตัวนี้นะ หลับตาดูก็รู้ว่ายังไงมันก็แพ้ธาตุน้ำอย่างแน่นอน และโหมดนี้เนี่ยเราสามารถเอา MC ลงไปเล่นได้ด้วยเพราะงั้นทั้งตัวละคร hunter ธาตุน้ำแล้วก็กิมมัวเนี่ยได้ใช้แน่ๆนะครับผมในโหมดนี้ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในคอนเทนต์ end game เนี่ยตัวละครธาตุน้ำแล้วก็กิมมัวสามารถลงเล่นได้หลายโหมดมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจแห่งความพินาศนะครับ สมรภูมิแห่งเวลา dungeon ในการฟาร์ม artifact แล้วก็ dungeon ในการฟาร์มเครื่องประดับ คือตัวละครธาตุน้ำเนี่ย end game แล้วหุ้นขึ้นแบบสุดๆเลย ต่อไปเรามาดูกันที่ธาตุแสงกันบ้างนะครับธาตุแสงเนี่ยถ้าจะนับเฉพาะดันที่ได้เปรียบจริงๆเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ดันเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไปทางด้าน support เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างแบ็กยุนโฮหรือว่ามินบยองกูเนี่ยผมคิดว่าสามารถนำไปลงเล่นได้ทุกดันเลยนะครับเพราะงั้นตัวละครธาตุแสงเนี่ยผมขอละไว้แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันสามารถนำไปเล่นได้ทุกโหมดจริงๆนะเก่งทั้ง 2 ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทงก็เก่งที่สุดในทางด้านการเบรกเกาะบอสหรือตัว heal หรือว่าตัว sup เนี่ยก็สามารถเอาไปแปะ debuff ให้กับทุกบอสเลยนะ สามารถไปได้กับทุกทีมทุกดันเลยนะเพราะงั้นผมก็ขอยกให้ตัวละครธาตุแสงเนี่ยสามารถไปได้หมดเลย แต่ว่าทางด้านของอาวุธธาตุแสงไม่ว่าจะเป็นปืนระดับ SSR หรือว่าอาวุธอื่นๆเนี่ยมันจะน่าใช้ก็ต่อเมื่อมอนมันแพ้ทางธาตุแสงเท่านั้น ซึ่งดันที่มอนเนี่ยแพ้ทางธาตุแสงแล้วก็ตัวละคร MC สามารถลงไปเล่นได้ด้วยเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับก็จะมีเพียงแค่โหมดสมรภูมิแห่งเวลาโหมดเดียวนะครับที่เราจะสามารถใช้ MC ในการถืออาวุธแสงแล้วก็สามารถทำการลงเล่นในโหมดนี้ได้นะครับเพราะมอนเนี่ยมันเป็นมอนที่แพ้ทางธาตุแสงนั่นเองนะก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าตัวละครธาตุแสงแล้วก็ตัวละครธาตุน้ำเนี่ยเป็น 2 ตัวละคร 2 ธาตุนะครับที่ในช่วง End Game เนี่ยมีประโยชน์มากที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ ก็ถ้าเราไปเทียบกับธาตุอื่นๆที่เหลือนะครับผมโดยเฉพาะธาตุลมที่ไม่มีคอนเทนต์ให้ลงเล่นในช่วง End Game เลยนะเพราะคอนเทนต์ในช่วง End Game ไม่ว่าจะเป็นดัน artifact การตีบอสอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยยังไม่มีที่ที่ธาตุลมเนี่ยมันสามารถชนะทางแล้วก็นำไปตีได้ดีเลยนะ บางทีเนี่ยมอนที่ธาตุลมชนะทาง การเอา combo ตัวละครอย่างชเวจงอิน แล้วก็ตัวละครอย่างเอมมาลอเรนที่เป็นธาตุไฟไปตีเนี่ยทำ damage ได้มากกว่าด้วยซ้ำนะเรียกว่าเป็นธาตุที่น่าสงสารมากๆใน patch ปัจจุบัน หวังว่าในอนาคตเนี่ยทางเกมจะมีการอัปเดตคอนเทนต์ที่ต้องใช้ตัวละครธาตุลมในการลงเล่นได้มาสักหน่อยแล้วกันนะครับไม่งั้นก็จะเป็นธาตุที่น่าสงสารมากๆ ส่วนต่อไปธาตุมืดเนี่ยธาตุมืดก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีเพียงแค่คอนเทนต์เดียวเท่านั้นที่ผมเห็นนะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ในการฟาร์ม artifact ด่านนี้หรือเปล่าไม่ใช่ด่านนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ในการฟาร์มเครื่องประดับนะ อันนี้นะครับที่เราต้องสู้กับตัวละครอีกิตสีเลือดนะครับซึ่งตัวนี้เราก็สามารถใช้ MC ในการเข้ามาสู้ได้ เพราะงั้นตัวละคร support เนี่ยเราอาจจะไม่ใช้ธาตุมืดก็ได้ อาจจะไปใช้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการแปะนะครับผม buff ในการเพิ่ม damage ที่บอสจะได้รับ แล้วก็ตัวละครแปะ buff ในการลดพลังป้องกันอะไรพวกนี้มาแทนนะ เพราะงั้น hunter ธาตุมืดเนี่ยก็เป็นหนึ่งธาตุที่น่าสงสารมากๆในช่วง end game ส่วนของทางด้านธาตุไฟธาตุไฟก็ถือว่ายังพอนำมาเล่นได้หลายโหมดอยู่นะครับ โหมดแรกก็จะเป็นโหมดในการฟาร์มหาสร้อยแล้วก็กำไลนี่แหละครับผมเพราะโหมดนี้เนี่ยบอสมันจะมี 2 ตัว ซึ่งแต่ละตัวก็จะแพ้ทางธาตุที่แตกต่างกันออกไปนะ จะมีตัวหนึ่งที่แพ้ธาตุไฟด้วยนะครับธาตุไฟก็เลยสามารถนำมาลงเล่นดันนี้ได้ดีมากๆ ในการเอามาเป็น hunter คอย support นะ และอีกหนึ่งโหมดเนี่ยก็จะเป็นโหมดสมรภูมิแห่งกาลเวลานั่นเองนะครับที่ในด่านที่3เนี่ยมันก็จะเป็นบอสอย่างบาลูก้าที่จะเป็นเอลธาตุน้ำแข็งเพราะงั้นธาตุไฟเนี่ยสามารถลงเล่นในโหมดนี้ได้อย่างแน่นอนสำหรับธาตุที่เด่นๆในช่วง end game ก็จะเป็นตามนี้นะครับหลักๆเกมค่อนข้างอวยธาตุน้ำมากๆเลยนะ และก็ธาตุแสงที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆ สามารถไปกับทีมไหนก็ได้เพราะมันเป็นตัวละครที่เด่นที่สุดทั้ง 2 ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเบรกเกาะบอสแล้วก็ด้านในการ buff damage นะซึ่งผมก็อยากได้ตัวละครธาตุแสงอีกตัวหนึ่งมากๆในการมาช่วยลงเล่นคอนเทนต์ end game ของเกมนี้ สรุปส่วนทางด้านอาวุธกันบ้างนะครับก็สำหรับทางด้านอาวุธเนี่ยก็คงจะมีเป็นแค่กิมมัวที่หุ้นขึ้นแบบสุดๆนะส่วนไอ้ปืนอันนี้คนก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับผมส่วนกระบองกับไอ้ดาบอันนี้เนี่ยก็น่าจะต้องดองคลังเอาไว้ต่อไปนะครับจนกว่าจะมีคอนเทนต์ที่ดาบธาตุลมนะครับผมหรือว่า damage ธาตุลมเนี่ยมันจะชนะทางบอสนั่นเองนะครับคลิปในการมาสรุปคอนเทนต์ end game ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหลักๆก็จะเป็นกิมมัวแล้วก็ตัวละครธาตุน้ำเนี่ยปั้นขึ้นมาไม่เสียใจที่หลังแน่นอนนะครับมีคอนเทนต์ end game ให้เลือกลงค่อนข้างหลากหลายมากๆ และก็ตัวละครธาตุแสงกับอาวุธธาตุแสงนะครับโดยเฉพาะตัวละครธาตุแสง 2 ตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครสายแท้งหรือว่าตัวละคร support ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นไปกับทีมไหนก็ได้นะครับต่อให้ธาตุแสงจะไม่ชนะทางก็ตาม แต่ว่าสามารถนำไป buff ได้ นำไปเบรกเกาะบอสได้ดีมากๆ ส่วนอีก 2-3 ธาตุที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างมีโหมดได้ลงเล่นน้อยมากๆนะครับในช่วง end game นะ เว้นแต่ว่าทางเกมจะมีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับที่พวกธาตุไฟธาตุลมอาจจะได้เฉิดฉายขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม artifact การตีบอสอะไรต่างๆพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะคงเป็นธาตุน้ำและก็ธาตุแสงนะครับที่ยืดหยุ่นมากที่สุดแล้วนะครับในการนำไปลงเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ